สวัสดีครับแฟนๆลูกอีสาน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับครูกอบครับในช่องลูกอีสาน Channel อ่าที่เห็นต้นหนานะครับก็สิเป็นอ่าเห็ดตับเต่า นะครับ เห็ดตับเต่านะครับอ่าเห็ดตับเต่า อ่าสิเบิ่งบริเวณแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ อ่าค่อนข้างที่จะแห้ง นะครับ อ่าดอกก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับ อืม นะครับเดี๋ยวสิมาวัดค่าดินเบิ้งนะครับว่า อ่าแห้งๆทั้งสี่นะครับ อ่าเป็นหยังมันคือเกิดมันคือขึ้นนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวสิมาลองมาวัดเบิ้งมาลองมาวัดเบิ้งนะครับเนาะ อ่า โดยการเสียบเข้าไปใกล้ๆนะครับ อ่า อันนี้ค่า พี เอช นะครับของ อ่าตัวนี่นะครับ ค่า พี เอช จะอยู่ระหว่างเจ็ด นะครับอ่าอยู่เจ็ดมาเบิ่ง นะครับโอ้ยแห้งแห้งครับ นะครับ อ่าความชื้นเขาก็สิอยู่ หนึ่งนะครับอ่าอยู่หนึ่งนะครับแสดงว่าบริเวณที่มันแห้งนะครับเชื้อมันสิเดินได้ดีบ่แม่นว่าอ่ามันชื้นนะครับ มันชื้นแล้วมันสิออกดอกแล้วมันสินั่นใหญ่นะครับ เพราะว่ามันก็สิดินหมาดพอสมควรนะครับเดี๋ยวสิมาลองวัดอีกบริเวณหนึ่ง นะครับ นะครับ อันนี้ก็แห้งคือกันนะครับบริเวณเดียวกันนะครับ ประมาณหนึ่งนะครับเนาะ อ่าค่า พี เอช นะครับจะอยู่ระหว่างเจ็ดนะครับ ค่า พี เอช จะอยู่เจ็ด นะครับ อ่า นี่ก็เป็น ค่าประมาณนะครับแล้วก็บริเวณรอบๆนะครับของเขาก็จะแห้งพอสมควรเดี๋ยวเสียมาเบิ้งนะครับอืม นี่ นะครับ มันสิมีหากหากติดเข้ามานำ นะครับ มีหากติดเข้ามานำเนาะ อ่านี่เป็น หากของ ต้นสแกนะครับ อ่าสิมีลักษณะสีประมาณนี้โอ้ ยุงกัดผมเลยนะ ครับ เดี๋ยวจะคู่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของดอกเห็ดนะครับ โอเค ยุงก็หลาย นะครับ อ่านี่ก็เป็นดอกเห็ดอีก ขากระสิใหญ่นะครับอันนี้เป็นของจังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะดอกเห็ด นะครับ อ่า นี่นะครับ โอ้ยหมดหมดกัด ครับ ลักษณะการเกิดการขึ้นของเขานะครับ ดอกเห็ดดอกนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับงั้นสรุปได้ว่าบริเวณรอบๆนะครับก็สี ค่าความเขาแห้งพอสมควรนะครับเขาแห้งพอสมควร นะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาพ้อกันในคลิปหน้าเนาะ อ่ากับการ อ่าตรวจวัดค่านะครับค่า พี เอช แล้วก็ค่าความชื้นนะครับเนาะ เดี๋ยวมันมาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับผู้ใดต้องการหัวเชื้อนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับสาขานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์นะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า ศูนย์หรือ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำหรับ ไอ ดี ไลน์ นี่ก็ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์นะครับนั่นคือ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ทักแชททักหยังมาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ